โอเค เอาแหละ วันนี้เราอยู่กับ map ของ Anime Last Stand ก็ ผมว่าใคร <laughs> ผมว่าอันนี้ก็คงแปลกอยู่แหละ เพราะว่าเราไม่เคยทำคอนเทนต์กับ Anime Last Stand เลย โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไข่ เอ่อ ไม่รู้ว่ากี่ฟอง เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้แต้ม อันนี้แรกมา อ่า มีอยู่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ล้าน <laughs> เอ เอฟ เค ไม่ได้ปิดคอมมาสามสี่วัน โอเค เดี๋ยวขอใช้ไอ้นี่ก่อน โอเค ก็ใช้สแตมป์หมดที่เรียบร้อย ผลประกอบการที่ได้ก็คือ เอ่อ ได้ไอ้เจ้านี่มาสามล้าน <laughs> โอเค ไปซื้อเหมาหมดฮะ ต่อไป ก็ซื้อเจ้านี่ เดี๋ยวเช็คก่อนมันมีอะไรต้องซื้อไหมไม่น่ามีอะไรต้องซื้อ ใช่ ไม่มีอะไรต้องซื้อหรอก ซื้อนี่ไหมไม่ไม่ อันนี้มัน มา เหมาก็ยาวๆฮะ เอ่อ เอาไข่สักสามหมื่นก่อน เริ่มเปิดสักสามหมื่นก่อน สอง สาม โอเค เดี๋ยวก่อนมาเปิดสามหมื่นฟองนี้ เรามาเปิด เอ่อ หารูรุต shiny ก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้รูรุต shiny เลย โอเค มาฮะ เอ่อ เอาหก หกร้อยฟองแรกก่อนไหม หกร้อยฟองแรก ไป อู้ ของดีอยู่นะ ทำไมต้องเป็นชุดรูทปกติด้วย ทำไมไม่ใช่ชายนี่ มา หนึ่งพันฟองฮะ มา โอเค เกลือ เกลือกิน เราได้ม็อบมาอย่างเยอะเลย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะ ทำไมมันถึงได้เค็มปีขนาดนี้แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะเรามาครึ่งทางแล้ว เพราะฉะนั้น เอ่อ มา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  นี่ รูปขังขัง แปะไว้นี่ นี่ เอาละ มา ครึ่งทางกันแล้ว อ่าริมันโดออกแต่ไม่ใช่ชายนี่ เอาหน้า skin อาร์ วี ไม่เติมก็ได้ อ่า skin อาร์ วี ไม่ได้เติมก็ขออันนี้ก็เถอะ ขอในนี้ก็เถอะ ขอในนี้เถอะ ห้าหมื่นเจ็ดไม่ออกเลยเหรอห้าหมื่นเจ็ดอ่ะ อ๋อ แม่งไม่ออกเลยจริงๆว่ะ มา สองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้าย แม่ง เจ๊ง กูเจ๊ง <laughs> กูเจ๊ง เจ๊งฮะ บอกเลยฮะคำเดียวเจ๊ง <laughs> เออตอนแรกเท่าไหร่นะหกสิบอันนี้เพิ่มมาเป็นร้อยกว่าเลย มาเปิดนี้เล่น เปิดถุงเล่น เออ มา เดี๋ยว อันนี้ อะไรวะ มาสุ่มนี้กันต่อ หนึ่งพัน โร เดี๋ยวสุ่มให้กับ อันนี้ของเรากัน เออ โฮชิโนไอ ตัวทำเงินนะ เพราะว่า ไม่รู้ผมอยากสุ่มให้โฮชิโนไอ <laughs> แล้วดูริไม่รู้ดิ เต็ม เต็มคลัง ไม่มีชายนี่สักตัว เออ มีคุกกูอยู่ไหนวะ ไอ อันนี้ไอดอน หนึ่งพัน ขอ ขอบัฟ เอ่อ ไมนัส จบเลย ได้ไมนัส คือจบ แบบจบจริงๆ โลแรก ยังไงเดี๋ยว มันไม่น่าออกอะไรอะไรอย่างงี้ละ โอ้โห ไมนัสไม่ออกเลยเหรอ ไออันนั้นก็ไม่ออก อันนี้ก็จะไม่ออกเหมือนกันใช่ไหม เชียร์ทุกตัว เออ คือ คือเชื่อปะรหัสผมอะแม่งมีไอ อันเนี้ยลุงแค่เดียวคือตัวของซองจินอู ซึ่งผมไม่ได้อีโวเป็นร่างก็อดลี่ด้วย คือมันออกมาแบบงงๆเว้ย คือผมหาสุ่มหาอะไรเล่นๆอยู่อะ เออ ไมนัส สวย ต่อไป ขอ รูรุส เอ้ย ขอ อันนี้ดีกว่า ริมูรุของเรา ริมูรุขอแบบ อะไรก็ได้ ไมนัส ขอ เนี่ย ไมนัส เอ่อ มิสติคอล อะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องออกแล้ววะ แบบ ไอ้นั้นอกหักไปแล้ว ขอให้มันซบอกกับอันนี้ก็เถอะ ขอ พอ พอ ภาวนาว่า น่าจะต้องออก เพราะถ้าเกิดไม่ออก ก็ อย่างน้อยมันต้องออกสัก ตัวสองตัว ก็คือกำไรชีวิตแล้วแหละ เออ กำไรที่เสียไปอะ แม่งโผล่มาครึ่งหนึ่งมาครึ่งทางแล้วไม่เห็นมันได้อะไรเลย ท้อ โอเค เดี๋ยว ผมว่า เดี๋ยวเราไปจบที่ ถ้วยเหมือนเดิมดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่มหาบัฟให้ ไอโฮชิโนไอกัน เป็นบัฟกิชนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไหนๆเราก็ มีรีโลเหลือแล้ว โอเค คิดว่าน่าจะเอากิจเสร็จแล้วก็จบคลิปเลย โอเค มา ต่อไป buff กิชให้กับโฮชิโนไอนะ ก็ สิ่งที่เรามีตอนนี้ก็คือน้ำยากิชเกือบ ร้อยยี่สิบขวดนะ อืม ไป โฮชิเดี๋ยวโฮชิโนไอ เราโอ้เพิ่มมาหนึ่งหมื่นสองพันเลยนะ เอาจริงๆ โอเค เอ่อ rate นะ ก็เนี่ยมันจะให้เงินนี่หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่า จากอันนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะอยู่ ไปฮะ ยัด ยัดน้ำยาแล้วก็ auto reroll เลย คืออัปเดตใหม่ก็มี บอกตัวนี้ว่าอีกเท่าไหร่ถึงจะการันตี เพราะว่าปกติเราต้องมานั่ง พะวงว่า มันจะการันตีหรือเปล่า หรือเปล่าผมไม่รู้ ผมไม่ค่อยเช็คอัปเดต ผมไม่ค่อยสังเกตว่ามีตรงนี้หรือเปล่า แต่เท่าที่จำได้คือไม่มี โอเค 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 แม่ง ยังโอเคอยู่ ยังไม่ถึงครึ่งทาง เออท้อแท้เนาะกับชีวิต มันมันดูสิ้นหวังจ้ะวะ เรียบร้อยกิชมาเรียบร้อย โอเค ก็พานี้ปิดสวยๆที่ เออสวยก็ไม่ไม่ไม่รู้มันก็พอไหวแหละ <laughs> โอเค เจอกันใหม่ คลิปหน้าไม่รู้จะคลิปอะไรเหมือนกัน See you ในเกมครับผม บ๊ายบาย